สี
คุณจะให้แม่ซื้ออะไร
สีสียินต่อกับหนังสือ
ซื้อไปทำไม
เราจะไปทำกันบ้าน
หนูจะไปทำการบ้านอะไร
ทำกันบ้านกับพี่พี่
เหรอ เอาไปส่งใคร
ไปส่งเรือกับหนู
คุณจิ๊บจะไปโรงเรียนไหมคะ
ไปค่ะ
คุณจิ๊บต้องไม่ร้องไห้นะ
ค่ะ
คุณจิ๊บไปโรงเรียนอยู่กับใคร
กับคุณครูกับพี่พี่
เหรอ
กับร้าน
ไหนนับหนึ่งถึงสิบให้ฟังหน่อย
ถ้าเขาหนูจะไม่แกล้งเพื่อนๆแล้วค่ะ
เหรอ
ค่ะหนูจะจะรักเพื่อนเพื่อน
<laughs> ความในใจใช่ไหมเนี่ย นับหนึ่งถึงสิบดิ
ไม่
เอา A B C D E F G
A B C F F D D F F O D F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 
หนูชื่อเด็กหญิงอะไรถ้าจะไปโรงเรียน
ค่ะ M
ไม่